ศึกษาหญิงชาวจีนอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะที่เรานำเสนอกันไปว่า
อืม
ตอนแรกน้องบอกว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลักพาตัวเรียกค่าไถ่
แม่ก็ไปแจ้งความตามหาตัว
ใช่แต่พอดู เหตุการณ์ ภาพจากกล้องวงจรปิด
อืม
น้องเดินทางเข้าโรงแรมหรือไปจุดไหนจุดไหนเนี่ยไปคนเดียว
ใช
นะคะแล้วก็ดูแล้วไม่มีทีท่าเหมือนกับว่าโดนลักพาตัวค่ะ
่ อืม
ล่าสุดมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะเพราะว่ามันมีข้อพิรุธหลายอย่างเลยทีเดียว
ค่ะ
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหกค่ะก็ไปพบตัวนักศึกษาสาวชาวจีนคนนี้ที่เดินทางกลับมาจากอำเภอศรีราชาแล้วมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางรัก
อืม
เจ้าหน้าที่เลยไปรับตัวมาสอบสวนที่สน.บางรักค่ะเบื้องต้นชุดสืบสวนประสานผู้ปกครองเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อเท็จจริงนะคะอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วถูกขบวนการ คอลเซ็นเตอร์ข่มขู่หลอกลวงจริงหรือไม่
อืม
เบื้องต้น ปรากฏว่านักศึกษาคนนี้เขาต้องเป็นผู้เสียหายสิมะหม่อม
ใช่ค่ะ
คือคนที่เป็นผู้เสียหายเขาต้องพยายามเล่ารายละเอียดทุกๆอย่างเพื่อที่ว่าเขาจะได้ได้รับการช่วยเหลือถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่านักศึกษารายนี้ยังไม่ให้การในบางประเด็นค่ะ
อืม
และมีเหตุน่าเชื่อว่า ตกลงไม่ใช่การลักพาตัวแบบที่บอกหรือเปล่า เสียงผู้ชายที่พูดข่มขู่ทางโทรศัพท์ทำทีว่านักศึกษาสาวทำผิดกฎหมายอ้างว่าจะส่งคนมาติดตามให้ทำตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์สั่งปรากฏข้อเท็จจริงมาแล้วนะคะว่าเป็นชายที่นักศึกษาสาวคนนี้เขารู้จักผ่านทางแอปพลิเคชันสนทนา
ค่ะ
แอปหนึ่งก็ไม่แน่ชัดว่าตกลงเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานหลักฐานทั้งหมดพบว่าตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาคนนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็ไปจุดนั้นจุดนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ยขึ้นรถทัวร์จากจุดนั้นจุดนี้เนี่ย
อืม
เป็นการเดินทางคนเดียว
อืม
ไม่เห็นมีใครมาด้วยเลย
ค่ะ
ต่อมาในช่วงบ่ายวานนี้ที่กองกำกับการหนึ่งนะคะบกสอทหนึ่งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็พาตัวน้องนักศึกษาชาวจีนคนนี้มาพบเจ้าหน้าที่เพื่อสอบปากคำ คุณอัจฉริยะเล่าแบบนี้ว่าเคสนี้เนี่ยน้องไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลียอาจจะต้องมีการแสดงการเงินให้ทางมหาวิทยาลัยเห็นว่าตัวเด็กนักเรียนเนี่ยต้องมีเงินจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านหยวนหรือประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนบาท พฤติการแก๊งคอลก็จะอ้างลักษณะเดียวกันกับที่ประเทศไทยหลอกว่าเปิดซิมแล้วก็ส่งข้อความผิดกฎหมายไปที่บุคคลอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
หมายถึงตัวน้องนะ
ค่ะ
ตัวน้องมีซิมเบอร์โทรศัพท์นี้แล้วคุณส่งข้อความผิดกฎหมายไปที่คนอื่นหรือเปล่าคนแรกจะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เครือข่ายมือถือส่งให้คนที่สองอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐส่งต่อให้คนที่สามอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็ให้น้องทำธุรกรรมผ่านโปรแกรมแชทต่างๆทำบันทึกข้อตกลงแล้วบอกว่าจะไม่มีการนำข้อมูลที่คุยกันไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกรวมถึงครอบครัวรู้ถ้านำไปเปิดเผยจะถูกดำเนินคดี
อืม
จากนั้นบังคับน้องให้เซ็นรับสภาพหนี้แปดล้านหยวนก็คือประมาณสามสิบสองล้านบาท
ค่ะ
ผ่านทางออนไลน์ค่ะบังคับให้รายงานตัวห้าครั้งต่อวันเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าจะไม่หนี อ่ะ เราไปดูคุณอัจฉริยะเล่ารายละเอียดทั้งหมดนี้หน่อยค่ะ
ระหว่างที่ที่ทั้งสามคนเนี่ยคุยเนี่ยจะโทรศัพท์โดยไม่ให้วางสายเลยนะครับทำให้น้องเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่าว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ให้น้องทำธุรกรรมโดยมีการ ส่งทางเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเทเลเทเลเทเลแกรม แล้วก็มีทั้ง ใช้วิธีบังคับโดยสกายนะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ย ทำบันทึกข้อตกลงว่าจะไม่มีการนำข้อมูลเนี่ยไปเปิดเผยที่มีการสนทนากับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกไม่ว่าทั้งครอบครัวนะครับเพราะว่าไม่นั้นจะต้องเอาน้องเขาเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งขณะนั้นน้องอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
คือถ้า ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ทางคุณอัจฉริยะบอกว่าเริ่มตั้งแต่ไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คนร้ายเริ่มหลอกเหยื่อให้โอนเงิน ครั้งแรก สี่หมื่น หยวน ครั้งที่สอง โอนไป ห้าแสน หยวน แต่ธนาคารที่เซี่ยงไฮ้ไม่อนุมัติให้โอนค่ะ เพราะว่าเป็นเด็ก แล้วก็มีการโอนเงินจำนวนเยอะ
อืม
คนร้ายก็เลยให้เด็กแสดงตัวกับธนาคาร สุดท้ายเสียเงินไปเกือบทั้งหมด
ก็คือโอนได้
เหลือติดตัว ห้าแสน บาทนะคะ
โอ้
และสาเหตุที่ต้องเดินทางมาที่ประเทศไทย เพราะว่าคนร้ายอ้างว่าถ้ามาไทยจะมีเครือข่ายช่วยแก้ปัญหาเรื่องธุรกรรมที่ถูกนำไปทำผิดกฎหมาย แล้วก็สามารถทำให้พ้นผิดได้ แต่ถ้าไม่มาจะถูกจับดำเนินคดี เพราะว่าการทำธุรกรรมของน้องเนี่ยทำให้มีคนต้องเสียชีวิตจนต้องฆ่าตัวตาย จึงทำให้น้องเกิดความกลัวค่ะ แล้วยอมทำตามทุกอย่าง แต่ที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัวถูกฆ่า มาเพราะต้องการเคลียร์ตัวเองเท่านั้น
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
โอ้สลับซับซ้อนนะคะ
อ๋อใช่ ด้านพันตำรวจโทธนทัศน์กังรวมบุตรนะคะ ท่านรองผู้กำกับวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษสอทหนึ่ง ท่านบอกแบบว่าบอกว่าแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดที่ต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะ คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้น
อื
เพราะว่าคนจีนที่มีฐานะเนี่ยชอบส่งลูกไปเรียนที่ต่างประเทศ
ม
แล้วก็มักจะเป็นลูกคนมีฐานะ ไทยเองเคยเกิดมาแล้ว แต่ไม่เท่ากับที่ต่างประเทศค่ะ ที่สำคัญพอเกิดเรื่องนี้แล้วคนร้ายมักจะข่มขู่เด็กให้ตกใจกลัวว่า ถ้ามีหลักฐานที่คุยกับมิจฉาชีพไว้ในมือถือก็จะถูกทำร้าย ส่วนนี้เลยทำให้ผู้เสียหายกลัว แล้วกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยลบข้อมูลออก
ค่ะ
ทำให้ต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานให้เกิดความชัดเจนเสียก่อน จึงจะดำเนินการขั้นต่อไปได้ คือประเด็นไม่ใช่การลักพาตัวจริงๆนั่นแหละ
อืม
แต่คือโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกจริง
ค่ะ อืม
หลอกให้โอนเงินจริงนะคะ แล้วหลอกโอนเงินตั้งแต่อยู่ที่ต่างประเทศแล้ว
ค่ะ อืม